ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง คนอีสานก็พูดไปเรื่อยแบบผมนี่แหละครับ ใครๆก็ชอบดูหมีกันแล้วนั่นแหละ เห็นไหมหมีใหญ่เออขอดูหมีหน่อยดิ ซึ่งวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ แล้วก็มันมีอัปเดตนะครับในส่วนของด่านอีรันเกลนะครับ ด่านคลาสสิกสุดๆ ด่านแรกของเกม PUBG นะครับที่มันอัปเดตธีมหิมะเข้ามาใหม่นะครับ เห็นเขาบอกว่ามันมีแบบกิมมิคหลายๆอย่างมาด้วยนะอาทิเช่นวงเนี่ยบีบเป็นวงหิมะคุณผู้ชมนะครับก็คือปกติเวลาวงบีบใช่ป่ะมันก็แค่แบบ blue zone เลือดลด แต่ว่าตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบการบีบเข้ามาแล้วจะเป็นหิมะเกาะหน้าต่างนะครับก็คือพวกกล้องพวก scope อะไรพวกนี้คือกลายเป็นหิมะหมดเลยนะครับ ใช่ไหมไอ้ลิง ลิง ลิงพ่อมึงอะกูเยติเฮ้ย สอแม่งแยบแยบผมบอกเลยว่าจากประสบการณ์ชีวิตของผมนะครับ คือหนึ่งในสิ่งที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของผมคือการเรียนรอดอนั่นเองครับ นอกจากจะใช้ในสมรภูมิไทยเขมรตอนนี้ได้แล้วนะครับยังใช้ใน PUBG ได้ด้วยนะครับ โมซึ่งวันนี้ผมแต่งแบบ <laughs> ชุดพรางมาด้วย ดูครับตีหิมะดูโดดดูเห็นไหมหิมะเกาะมันเย็นมันหนาวทุกคน เชี่ยไม่บอกคิดว่าฮอนคู นะครับมีใครทันไหมส่งฮอนคูไป อืมว้าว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  นะครับแน่ โอ้ยโอ้โหนี่ชมหน้าคู่แข่ง มีประมาณห้าสิบตัวได้ครับ คลิปนี้ผมขอสาบานทุกคนเลยครับ ผมชูสามนิ้วแบบลูกเสือเลย ผมสาบานว่าถ้าไม่ได้แชมป์นะเรียกผมไอ้เฮียเจมส์ได้เลย คอมเมนต์ได้เลยไอ้เฮียเจมส์นะ แน่ไหนละปืนไหนปืนอยู่ไหนวะเฮ้ย นี่ครับ อย่าเพิ่งได้ใจครับตอนนี้เฮ้ยโอ้โหเกาะสามซะด้วย อึดทนนานแน่นอนครับอึดทนยืนทำเฮียอะไรบนหลังคาฮะ วิ่งนะวิ่งกูยิงนะ แม่งมึงวิ่งกูยิง แม่งมันอยู่บนหลังคาครับทุกคนทุกคนก็จะได้ฟังเสียงผมนะครับพูดพร่ำเพ้อเป็นคนอีสานนะครับ เพราะว่าคนอีสานพูดไปเรื่อยนะครับแน่คุณผู้ชมก็อย่าอย่าถือโทษโกรธถือผมด้วยนะครับเพราะว่า ผมว่าคนอีสานนะครับ กินตำบักหุ่งอะ ตอนนี้ อ่า เริ่มเริ่มมีเหตุการณ์ แบบนี้เรียกว่าเหตุการณ์เหตุการณ์ไม่สงบนะครับเหตุการณ์ไม่สงบชายแดน เนี่ยมันของจริงมันก็เริ่มประมาณเนี้ยคือใครก็ไม่รู้ยิงกันเนี่ยเข้าใจปะ รู้ตัวอีกทีก็คือแบบ พวกแม่งยิงแน่ๆอุ๊ยอุ๊ยผู้ชมเห็นไหม นู่นนะครับ พวกนี้แม่ง แม่งแอบแอบแซบไอ้พวกนี้แอบแซบ มันต้องมาทางนี้แน่นอน ถูกไหม เราออกขวาเจอขวางขวางซ้ายยิงออกขวาก็ไม่คุ้มอีก เฮ้ย นี่ครับ เชื่อผม คนที่เล่น PUBG แล้วแบบจิตใจกล้าตายไปหมดแล้วครับ จริงนะ <laughs> คือแบบเราจะต้องเนียนนะครับ คือผมไม่รู้แล้วว่าคนดูไปดูใครมานะครับแต่ว่าถ้าดูผมเนี่ยคือผมจะเป็น อีแอบอันดับหนึ่งนะครับที่จะเอาแชมป์ให้กับทุกคนเป็นไง ทุกคนคือแบบผมไม่ได้สัมผัส feeling เล่นเกมแล้วแบบ เหงื่อออกมือคุณผู้ชมเข้าใจปะ ไม่เหงื่อออกมือตอนนี้ โอ้ปืน แม่งเขามีแต่คุมปืนไอ้นี่ปืนคุมกูสัตว์ อยู่ไหนวะเฮ้ย ดักก่อดักก่อฮะดักก่อครับนี่เอาของมาดิ ดูครับ โหนี่เขาเรียกว่า อันนี้เขาเรียกว่าตายตามไม่หลับนะครับทุกคนดูครับ <laughs> ตายตามตายตามไม่หลับ <laughs> กลางแขนแบบสุดแขนเลยนะ โอ้โหขอบใจ เอาละหลังจากนี้คือ ไอ้พวกแบบในบ้งในบ้านนี่คือมันยิงกันตรงไหนวะ ประเด็นเลยคือตอนเนี้ย ผมอยากได้ รถยนต์นะ คนแม่งหายไปไหนหมดวะ คนแม่งสูญพันธุ์ไปหมดแล้วครับ เฮ้ยนี่มัน คาเฟ่เมซอน ตรงนี้มักมีของดีครับนี่ครับแน่ต้องรีบเก็บ น้ำขึ้นให้รีบตัก นะเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะ ไม่รู้เหมือนกันแบบเอาแบบนี่ เฮ้ยตัวนี้มีคาทุกคน อ่า เราได้ sniper มาแล้วครับผมบอกเลยว่า sniper ในโหมด โซโล่นี่คือเป็นอะไรที่ โหดร้ายมากนะครับก็คือไม่มีคนชุบแน่นอนอ่ะ นัดเดียวแบบหัวแยก สวัสดีครับอุ้ยโอ้โหของแต่งเพียบเลย ขออนุญาตช้อปปิ้งนะครับเนี่ย แม่งคนหายไปไหนหมดปะ การเล่น PUBG แบบ คนเดียวเนี่ยมันเครียดนะครับจริงผมบอกเลย ใครแบบไม่ได้สัมผัส moment นี้มานานนะครับผมแนะนำให้ลองกดคนเดียวดู คือมันจะได้ feel แบบ กูแม่งไม่มีใครช่วยดู นะครับประมาณว่า เราแม่งอยู่ตัวคนเดียวอะ อยู่คนเดียว อยู่ลำพังวาเว เปิดเข้าไปโดนยิงตายไปเนี่ยฮึบโอเคครับ อ้าว มีเหตุการณ์มีเหตุการณ์ทะเลาะกันเพื่อนบ้านทะเลาะกัน ผมได้ยินเสียง ผมได้ยินเสียงครับ อ่ามีเหตุการณ์แบบทะเลาะกัน อือหือ อ่ามีคนเสร็จไปแล้วหนึ่ง มีคนเสร็จไปแล้วหนึ่ง เราคงต้องรีบออกจากเมืองนี้ว่ะ อยู่ไปไม่คุ้ม นะครับ อยู่ไปโอกาสตายสูง เพราะนั้นก็ นี่ครับ วิชา เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผระยะห้าสิบเมตร เคลื่อนที่สูงกันครับ เฮ้ย ข้างหน้ามีข้างหน้ามีตัวครับข้างหน้ามีตัว เรียกเหมือนมีปลาเลยข้างหน้ามีตัว <laughs> ผมบอกเลยว่าถ้าผมเจอคนนะผมเจอพวกหนอนพวกงูนะผมตายแน่นอนน่ะแต่ว่า ดูดูครับเสียง ยิงเหมือนตดอะ เฮ้ย airdrop แต่ว่าเราเอาคนครับ นี่ครับ แม่ ดูนะฮะ เฮ้ย มึงเล็งเหี้ยอะไรมึงเล็งใครฮะมึงเล็งใครโอ้โห ดับเลยครับกลายเป็นกอง เฮ้ยผมเห็นละ อุ้ย อุ้ย อ้าววัดปะล่ะ วัดปะล่ะเฮ้ย อืมวัดเปล่าวัดเปล่า อ้าวแล้วหัวหายไปแล้วไง นี่ครับ อุ้ย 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 ฮาว รู้ได้ไง นี่ครับ เราจะใช้ แผนที่สี่ครับ ก็คือ ป้อมยาม เรียกยามไม่ได้ด้วย ใครได้ดูข่าวดราม่ามั้ง ห้ามเรียกว่าป้อมยามนะดราม่าเลย คุณดูถูกผม ต้องเรียกว่าป้อมรปภนะครับ ผมจะใช้วิชาการฟังนะครับ ทุกคนดูลายปูนนี้ไปก่อน นะ เห็นลายปูนนี้ไหม สมัยก่อนนะครับสมัยโรมันนะครับลายปูนเนี่ย เขาจะดูกันเป็นแบบดวงดาวคุณผู้ชมเคยเห็นปะ นะครับคนแม่งว่างไงสมัยก่อนไม่มีไม่มี Facebook ไม่มี TikTok นะครับแม่งก็มองดูบนท้องฟ้าเว้ย แล้วมันก็ดูว่าดาวตรงนี้ มันเป็นเชื่อมกันเป็นรูปนี้นะฮะมโนไปทั่วมโนเป็นปูเป็นคน คนแบกกุ้งกับน้ำปลานะครับแบบเป็นตัวเหี้ยอะไรมันเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้ฮะจริงๆคือมันเกิดมาจาก พวกกรีกนะครับมันมันดูลายปูนนะฮะปูนล้าวนะครับแล้วมันก็มั่วไปทั่วนะ เนี่ยมีใครเคยเรียนไหมดาราศาสตร์ กลุ่มดาวลูกไก่อะนะครับ กลุ่มดาวลูกไก่นี่คือลูกไก่โดนเอาไปย่างด้วยนะเชี่ยตำนานจัด นะครับคนแม่งว่างเออลูกไก่แม่งโดนเอาไปย่างนี่คือ นั่งดูลายปูนไม่ก็เป็นเรื่องเลย <laughs> ที่คนฟังนี่ คนฟังนี่คงงงนะ อะไรของมึงวะ นะดูปวกได้ไหม ดูปวกนะ พวกตามแบบเขาเรียกว่าบงกบหน้าต่างนี่คือปวกชอบชอบกินนะฮะ เฮ้ย อ้าวอ้าว อ้าว ผมจะเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ ระยะ ระยะ หนึ่งร้อยเมตร ไป เหมือนจะไปเอา airdrop ป่ะตรงนั้นน่ะ ใช่ไหม ชัวร์เลย ผมเชื่อว่า PUBG แม่ง แม่งคงไม่มีใครซูมมาดูก่อนอ่ะ อ่าตรงนั้นมี มีเสียงระเบิดเกิดขึ้นครับทุกคน นะฮะ มีเสียงระเบิดเกิดขึ้น ผมเชื่อว่า มันจะต้องวิ่งธรรมดาแน่นอนครับ มันไม่รู้หรอกว่าตรงเนี้ย มีภัยอันตรายซ่อนอยู่ คือถ้าเปรียบผมเป็นงูคือผมเป็นงูที่แบบพิษแรงที่สุดในโลกอะอนาคอนดา อันนั้นไม่มีพิษมั่วแนบ แน่โอ้ยโอ้ตรงนั้นนี่คือนี่ไงหิมะคุณผู้ชมเห็นปะ แนบนั่นคือหิมะฮามิ นะฮะ มั่วทั่วเลยงูอะไรพิษแรงที่สุดในโลกวะ งูทะเลปะ น่าใช่แนบ ทีนี้กลับมาดักมันกลับมาดักคนนอกวงครับทุกคน อ่าผมเห็นแล้วหนึ่งผมเห็นแล้วหนึ่ง รอมันนิ่งครับรอมันนิ่ง เฮ้ย วงมาวงมาวงมา เฉย เฮ้ย ใครยิงเลยหน้าผมวะ โอ้ย เอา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  วิ่งเข้าวงอุ้ยหัวขาด อุ้ยไอ้นั่นตายไปละ เหลือแต่ไอ้นู่น อุ้ยเกือบ มึงยิงกันตายเลยใช่ไหม ชิบหายแล้วทุกคน โอ้โหดูวง <laughs> วงบ้าอะไรวะเนี่ย โชคดีนะครับมีกระเป๋ากันวงอยู่ โอ้โหไม่งั้นละ ไม่งั้นละแย่แน่นอนครับ มีคนขับรถมีคนขับรถโอ้แล้วเสียงวงคือมันดังมากอะ เสียงวงคือดังมากๆครับ หรือว่ามันมีเฉพาะวงเคลื่อนวะวงเคลื่อนแน่ๆเลย ตอนวงเคลื่อนมัน ได้ผลวะ เอาล่ะทุกคนคือตอนเนี้ย แม่งกูอยู่ตรงไหนดีวะ หนึ่งคือหน่วยซิล คือ เฉย วงจะต้องไปตกตรงกลางแน่นอนครับ มาเด้อพี่น้อง ดูครับ คือกิมมิกมีเท่านี้แหละ แต่ถ้าจำไม่ผิดมันมี quest ด้วยนะมันมี quest ก็คือ เราต้องไปหา ดาวเทียมตกอ่าดาวเทียมตก ชิป โอเคฮะตอนนี้ วงเริ่มบีบแล้วครับ วงเริ่มบีบ ผมจะ บินไปกลางวง เอาละตึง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 โอ้โหเหี้ยแล้วกลางวงไม่อย่างเหี้ยเลยตึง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  ตึงตึงตึง ตึงตึงตึง ตึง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  เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเธอตกควันนั้นมีคนโดนยิงตายไปคนหนึ่ง ตื้อดื้อ ตื้อดื้อผมกูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยมาตรงนี้เนี่ย ตึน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  เชี่ยเอ้ยแม่งกูอยู่กลางวงกลางวงล้อม สมรภูมิ นะฮะ โอเค โอ้โห ไม่มีก้อนหินที่ดีกว่านี้แล้วจริงๆเหรอวะกูถามจริง กูถามจริง โอเค อย่างน้อยทางซ้ายยิงกูไม่ได้หรอวะ ทางขวาก็ไม่น่ามองเห็น ตอนแรกนึกว่าคนตอนนั้นซูมไปแม่ง ธรรมชาติ ธรรมชาติคับแก้ว นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้คือ ใครเห็นกูกูตาย <laughs> เหลือเจ็ดคนแล้ว ฮึง ไม่ได้เอาโล่มาด้วยชิบหายอุ้ย ดูครับโอ้นี่ไง นี่ไงสามร้อยเจ็ดสิบเมตรเข้าหัวซะด้วย ทุกคนปรบมือ อ่าทุกคนปรบมือให้ผมละ นะครับแม่งถามเองตอบเองนะฮะโหยิงอย่างนี้นี่แม่งผมไปยิงเขมรได้เลยนะเนี่ยจริงยิงอย่างนี้นี่แม่งแบบคมกริบอะคมกว่านี้ก็มีดแล้วครับจริง มั่วอะไรกูพูดที่อะไรมั่วไปทั่วเลย แต่ว่าตอนนี้คือความชิบหายแล้วคือผมแม่งเปิดหญ้าไว้เต็มเลยดิ นะฮะตอนเนี้ยคือมีอยู่ตรงเนี้ยแน่นอนซ้ายนะครับ แต่ถ้าจังไรหน่อยก็คือมันจะว่ายน้ำอยู่เว้ยทุกคนแบบอยู่ตามขวามืออะไรเงี้ยแต่ว่ามันน่าจะโลกเฮ้ยเมื่อกี้คนปะ ไอ้เหี้ยนึกว่าคน นะครับ ใจก็อยากขยับนะ แต่ว่า ถ้าขยับขวาจะเห็นนะครับเพราะว่าเก็บ ว้าย ว้าย ยิงเฮียอะไรเรายิงเฮียอะไรเรา ดูครับกับบานแยกหมด เอาแล้ว เอาแล้ว ประเด็นคือวงต่อไปอะตรงไหนนะครับผมกำลังใช้เทคนิค โรคพาร์กินสันนะฮะ ไม่ใช่วงดนตรีนะแต่ว่า แม่งกลัว กลัวกลัวไปหมด กลัวเว้ย เฮ้ย เหลือสอง อ้าวแล้ววงกูด้วย คุณผู้ชมว่ามาจากทางไหนผมว่ามาจากซ้าย เฮ้ยเดี๋ยวละ หนึ่งสองไอ้ที่นี่ชอบขยับไอ้ที่นี่ชอบขยับ โอ้ยไม่โดน โผล่มาดิ โผล่ดิ อืมโดนครับโดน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  อืม อย่าเล็งนานนะ มันน่าจะมีสไนเหมือนกัน มันน่าจะมีสไนเหมือนกันโอเคเราจะซูมออก เราจะซูมออกมาครับ เราจะซูมออกมา มันต้องวิ่งเข้ามาหาเราแน่นอนครับ จะมามุมไหนควันมันน่าจะหมดแล้ว เฮ้ย นี่ไง โป๊ะโดนครับโดนโดนโดน โป๊ะอุ้ย โอ้โหอยู่ตรงหินนั่นซะด้วย โอเค ไม่ใช่หัวคนใช่ไหม กูเพ่งเล็งเชี่ยนี่กวนตีนอีกทีดิ เอ้ยเข้าหัวเย้ แก โอ้ยสไนอย่างแม่นไอ้เชี่ย โอ้โห ก็ถือว่าเป็นคลิปอีกหนึ่งคลิปที่นะครับไม่ต้องมีเพื่อนมาแบกกูแบกตัวเองแหละนะครับนะก็โอเคครับสำหรับวันนี้คือ ตอนแรกว่าจะมาแบบเล่นสักเออคลิปสองคลิปอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ว่า นี่เมื่อแบบ นี่เมื่อแบบดูรูตูด <laughs> นะฮะในเมื่อเราแบบโหดขนาดนี้ก็ต้องอืม Solo Leveling เลยนะครับนะตายตาแบบโอเคครับโอ้โหเรายิงมันจนแบบนะของหมดเลยนะครับแล้วก็ได้แชมป์แบบเท่ๆ cool ๆนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ครับขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆนะครับไปเจอกันใหม่สำหรับในช่อง SkizTV คนอีสานพูดไปเรื่อยนะครับสวัสดีก็ ฝากกดไลค์ด้วยครับขอบคุณมากๆครับโอ้โหดู เจ็ดคิวเฮียโคตรโหด